สวัสดีค่ะ ครูเบลนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ ครูเบลจะมาสอนเพลงประกอบเรื่องบุพเพสันนิวาสสองนะคะ เพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งนะคะ เป็นช่วง intro แบบง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนลองมาเล่นกันดูนะคะ ครูเบลจะสอนพร้อมโน้ตเลยนะคะ มีทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้าย ก็สอนไปช้าๆนะคะ มาลองเล่นไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนเราจะฝึกเล่นเพลงนะคะ ครูเบลอยากให้ทุกคนเนี่ยดูที่โน้ตก่อนเลยนะคะ ก็เราจะสังเกตคีย์ของเพลงก่อนค่ะว่าอยู่ในคีย์อะไรนะคะ ให้เราสังเกตจากหลังกุญแจซอนกับกุญแจฟาค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นเครื่องหมาย sharp หรือ flat นะคะ เราดูค่ะ มีอะไร flat บ้างนะคะ เพลงนี้มี E flat ค่ะ โอ้โทษนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็น B flat ก่อนค่ะ หรือว่า T flat นะคะ B flat E flat หรือว่า Mi flat แล้วก็ A flat หรือว่า La flat นะคะสาม flat เพราะฉะนั้นอยู่ในคีย์ E flat major แน่นอน เราก็ฝึกเล่น E flat scale ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ชินกับคีย์นี้นะคะ E flat นะคะ Mi flat ฟา ซอน ลา flat T flat โด เร มี เนี่ยนะคะ เราก็เล่นสเกลเนี้ยให้แม่นนะคะ ทั้งมือขวามือซ้าย เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยจะมีสามแฟลตนี้ค่ะ จะได้กดแล้วง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูคอร์ดในเพลงกันนะคะ ถ้าสังเกตคอร์ดของเพลงนี้นะคะ ก็จะมี progression ที่ซ้ำกันอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เริ่มที่ตรงช่วง in เฉพาะช่วง intro นะคะ ก็จะมีคอร์ด A flat ค่ะ G minor F minor B flat E flat อ่า เสร็จแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันจะวนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ A flat อีกแล้วค่ะ ก้อนนี้ก็จะซ้ำเดินคอร์ดเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จนถึงจบช่วง intro นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกมือขวาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาฝึกมือซ้ายไปพร้อมกันนะคะ มือขวานะคะ เราจะเริ่มจาก T flat ค่ะ อันนี้จะเป็น middle C นะคะ หรือว่าโดตรงกลางนะคะ ครูเบลจะเริ่มที่ T ตัวนี้นะคะ T flat T flat ครูเบลเริ่มด้วยนิ้วหนึ่งค่ะ ลาโดซอนคราวนี้ตรงนี้นะคะ อันนี้จะในโน้ตจะยากนิดนึง จะมีเพิ่มแบบให้เพราะขึ้น ลาแฟลตโด แล้วก็ฟา อ่ะทุกคนอาจจะกดเป็นอย่างนี้ก็ได้ ฟาธรรมดา แบบนี้นะคะ เราก็ค่อยมา T flat โด ซอน ฟา อันนี้ T flat นิ้วโป้ง แล้วก็โด ซอน ฟา โด ทีคราวนี้มันจะเป็นเป็นมีแฟลต มีแฟลตเราก็เปลี่ยนเป็นนิ้วสาม แล้วก็ค่อยฟาซอน แบบนี้นะคะ พอต่อมานะคะเราก็จะยกมือมา ตรงนี้เลยตรงแถว middle C เลยอันนี้โด middle C นะคะเราจะกด T ตรงนี้ T flat โด ซอนเราค่อยมาฟามี flat อ่าเราก็ค่อย T flat ตรงนี้วนนิ้วสองมา เราฟา ซอน T flat นิ้วนิ้วหนึ่ง อันนี้สูงเลยค่ะเราจะกระโดดขึ้นไปซอนสูงเลยนะคะอันนี้ middle C เราขึ้นมา อันนี้โดสูงขึ้นมาหนึ่งที่เรากดซอนตรงนี้ เราก็ค่อยมาโด เราก็มา T flat T flat เราก็ค่อยมา ซอน ตรงนี้ซอน ฟา มีแฟลต เดี๋ยวทวนมือขวาให้ดูอีกทีนะคะแบบช้าๆนะคะที่สอนไปตรง ตรงนี้ที่ที่เหมือนในโน้ตอะค่ะครูเบลจะเล่นเป็นฟาอย่างเดียวเนาะจะได้ง่ายง่ายกว่านะคะ แล้วก็ ยกมาตรงกลาง ขึ้นไปนะคะ เรามาดูคอร์ดในมือซ้ายกันบ้างนะคะก็ ในมือซ้ายเนี่ยถ้าตามโน้ตเลยนะคะก็ครูเบลจะไม่ได้กดตัวที่สามเนาะอย่างเช่นคอร์ด A flat major นะคะมันจะเป็น La flat Do Mi flat ใช่ไหมคะครูเบล ในโน้ตเนี่ยจะไม่ได้มีโดนะคะก็จะกดเป็น La flat Mi flat La flat แบบนี้นะคะ อันนี้คอร์ด A flat นะคะพอมาคอร์ด G minor ค่ะ G minor ก็จะกดตรง octave ตรงนี้ลืมบอกไปเลยก็คืออันนี้ middle C นะคะครูเบลกดต่ำลงมาตรงนี้เลยเนาะไม่ใช่ไม่ใช่แถวนี้นะคะ ต่ำลงมา โอเคตรงนี้แล้วก็ต่อมาคอร์ด G minor นะคะจริงๆ G minor จะมี Sol T flat Re ใช่ไหมคะแต่ว่าในโน้ตก็จะเป็นตัด T flat ออกไปนะคะก็จะเป็นซอนกับเร สองแล้วก็เร สองคราวนี้คอร์ด F นะคะ F minor ก็จะลงมาฟากับโดในโน้ตจะกดเป็นฟาโดพร้อมกัน แล้วก็ขึ้นมาเป็น B flat จะกดเป็น T flat กับฟา นะคะ แบบนี้ตรงนี้ลองเอ่อโอ้เดี๋ยวต่อมาที่ E flat เลยละกันนะคะ ก็ลงไปอีก E flat ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เรา B flat ใช่ไหมคะ เราลงไป E flat คอร์ด E flat อย่างนี้ก็จะกดเป็น B flat กับ T flat ค้างเลยนะคะ เดี๋ยวทวนอีกทีนะคะ ตรง follow ตามคอร์ดสีแดงที่ครูเบลวงไว้นะคะ อันนี้ของในมือซ้ายนะคะ ก็จะเริ่มที่ A flat ก่อนนะคะ ลา flat หนึ่ง สอง แล้วก็มา G minor หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ F minor นะคะ หนึ่ง สอง B flat หนึ่ง สอง แล้วก็มา E flat ต่ำลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาตรงคอร์ดมือซ้ายที่เป็นวงกลมสีเขียวนะคะ ก็ต่อมาเลยนะคะ ก็จะมีส่วนที่ซ้ำกันอยู่ บางจุดก็จะเล่นต่างกันนิดนึงนะคะ อย่าง A flat คอร์ด A flat เล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ลา flat มี ลา flat อ่าแล้วก็มา G minor นะคะอันนี้กดค้างไว้เลยค่ะ ค้างยาวทั้งห้องเลยนะคะ สาม สี่ นะคะ สี่ จังหวะ แล้วก็มา F minor กด ฟาโดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง อันนี้ B flat เหมือนเดิม สอง คราวนี้ E flat นะคะ ตรงนี้ ในโน้ตก็จะกด E flat ช่วงนี้นะคะ เมื่อกี้เรา B flat ตรงนี้ใช่ไหม เราจะขึ้นมากด E flat ตรงนี้ค่ะ E flat แล้วก็ B flat อย่างนี้ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้มาลองฝึกร่วมสองมือกันบ้างนะคะ ก็เริ่มที่ช่วงแรกเลยค่ะ T flat มือขวานะคะ ฟาพร้อม A flat มือซ้ายนะคะ แล้วก็ T flat G minor แล้วก็มา Re F minor ค่ะ แล้วก็มา B flat นะคะ คอร์ด E flat นี้มือขวาย้ายลงมา A flat อีกแล้วค่ะ G minor นะคะ ขึ้นไป คอร์ด F minor คอร์ด B flat E flat